สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูไร่อ้อยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับ
ผมชื่อสุทนนามสกุลชินวงศ์ครับ
ผีสุทนนามสกุลชินวงศ์
ครับ
ตอนนี้เราอยู่เขตอะไรครับผม
ตำบลจระเข้อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
แปลงไร่อ้อยของพี่สุทนกี่ไร่ครับ
60 ไร่ครับ
60ไร่รวมแปลงนี้ด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นอ้อยอายุเท่าไหร่ครับ
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆนะครับเป็นตอที่เท่าไหร่ครับ
ต่อแรกครับ
ตอแรกเลย
ครับ
นะครับเดือนกว่าๆตอแรกสวยไหมครับ
สวยครับ
การเจริญเติบโตเป็นยังไงครับโดยรวม
โตมาเสมอดีครับ
โตมาเสมอดี
ครับ
นะครับลักษณะต้นเป็นไงครับ
สวยครับ ต้นเท่ากันหมด
นะครับแตกต่างจากที่เคยเห็นมาใช่ไหมครับ
ต้นโต ครับ
ประสบการณ์ของพี่สุทนทำอ้อยมากี่ปีแล้วครับ
20 ปีครับ
20 ปี อ้อยปลูกใหม่อายุเดือนกว่าๆเป็นแบบนี้แตกต่างจากที่เคยทำมาไหมครับ
แตกต่างครับ
แสดงว่าพี่สุทนต้องมีเคล็ดลับดีครับมีอะไรครับผม
ครับ ใช้ยาตัวนี้อยู่ครับ ปุ๋ยทางใบ
ใช้ตัวนี้เอามาฉีดพ่นทางใบ
ครับ ครับ
ฉีดไปแล้วกี่ครั้งครับ
1 ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
นะครับเห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมครับ
เห็นครับ
พี่สุทนรวมแล้วจะฉีดทั้งหมดกี่ครั้งครับ
4 ครั้งครับ
กะว่าจะฉีดทั้งหมด4ครั้ง
ครับ
นะครับเคล็ดลับใหม่ที่ได้มา แล้วคิดว่าการเจริญเติบโตของอ้อยเป็นแบบนี้การใส่ปุ๋ยจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงครับ
น่าจะน้อยลงครับ
ก็จะได้ลดต้นทุนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ แน่นอนครับว่าเกิดความประทับใจเบื้องต้นสำหรับต้นอ้อยของพี่สุทนนะครับเขียวสวยสูงเสมอกันนะครับเอาใจช่วยครับขอให้พี่สุทนได้ผลลัพธ์ในเรื่องของการปลูกอ้อยนะครับที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับขออนุญาตครับถามรอบที่แล้วได้อ้อยแปลงนี้ผลผลิตไปเท่าไหร่ครับ
น้อยมากครับ
น้อยมากเลย
ครับ
แน่นอนครับเดี๋ยวรอบนี้เอาใจช่วยครับลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่แน่นอนครับว่าพี่สุทนมีเคล็ดลับดีแล้วครับ
ครับ ครับ
เอามาช่วยแล้ว นะครับแล้วก็เกิดความประทับใจเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่สุทนครับ ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ